สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เมย์ชวนทำแกงอ่อมไก่ค่ะคุณผู้ชมแกงอ่อมไก่ใส่ฟักทองอ่อนใส่ใบชะพูนะคะหน้าตาน่ากินไหมคะ นี่ค่ะแซ่บๆแบบนี้เลยพี่ทำไม่ยากนะคะเราไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เมย์มาชวนทำแกงอ่อมไก่ค่ะนี่พริกแกงเรานะประกอบด้วยหอมตะไคร้แล้วก็พริกนะคะ เมย์คั่วไปกับใบมะกรูดก่อนนะคะ ให้เขาหอมๆ ระหว่างคั่วเมย์จะใส่ไก่ไปด้วยเลยนะ คั่วให้เขาหอมๆก่อนนะคะ ระหว่างคั่วเมย์จะใส่น้ำปลาร้าไปด้วยนะ ให้เขาหอมๆเลยค่ะ ผักที่จะใส่วันนี้นะคะเป็นฟักทองอ่อนค่ะ เนี่ยค่ะใส่ไปเลย คั่วพร้อมกันไปก่อนเราเติมน้ำทีหลังค่ะ ขออภัยค่ะคุณผู้ชม จากนั้นนะเติมน้ำสะอาดลงไปเลยค่ะ โอ้ยขออภัยค่ะคุณผู้ชม ฉุนเกินห้ามใจ จากนั้นเมย์ก็จะใส่ข้าวคั่วนะคะ นี่ค่ะ ปั่นใหม่ๆเลยประมาณหนึ่งช้อน ถ้าใครชอบข้นมากก็ใส่มากนะคะ ใส่ผงนัว กระชับรสชาติหน่อย ใครไม่กินไม่ต้องใส่นะจ๊ะ เดี๋ยวน้ำปลาใส่ทีหลังเพราะว่าเราใส่ปลาร้าไปแล้วเนาะ พอใส่ใบมะกรูดคั่วไปด้วยค่ะเขาจะหอมมากเลยคุณผู้ชม ผักของเรานะคะเป็นใบชะพูค่ะใบใหญ่ๆงามๆไม่ใช้ฉีกเอานะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ผักตอนที่แกงเราจะเสร็จแล้วนะคะ ไก่วันนี้เป็นส่วนซี่โครงไก่ค่ะ อยากกินแบบแท้ๆบ้าง ติดกระดูกบ้าง มีหนังบ้างเนาะ เราชอบส่วนไหนเอาส่วนนั้นเลยนะคะ ชิมรสชาติกันหน่อย เดี๋ยวเพิ่มน้ำปลาหน่อยนะ ใส่ฟักทองอ่อนเนี่ยก็อร่อยไปอีกแบบนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวรอฟักทองเรานิ่มสักนิดก่อนเนาะให้ฟักทองสุก แล้วเดี๋ยวเราใส่ใบชะพูกันนะคะ เป็นเมนูง่ายๆที่อร่อยมากๆค่ะคุณผู้ชม เรื่องผงนัวหรือผงชูรสนะ ถ้าใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ เราจะไม่ดราม่าเนาะ ทัพพีหลุดไม้หลุดมือเลยค่ะ โอเค ฟักทองเราได้ที่แล้วก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ใบชะพูนะคะ หอมๆ เก็บจากต้นเลย หรือผักอีเลิศนั่นเองนะคะคุณผู้ชม พอใส่ปุ๊บ โอ้โห หอมกลิ่นแกงอ่อมออกมาเลยค่ะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะคุณผู้ชม ง่ายเนาะ แกงอ่อมของแม่เอ๋เนี่ย ลองทำตามดูนะคะ จะได้แกงอ่อมที่รสชาตินัวๆ แซ่บๆเลย เสร็จแล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะคะ หน้าตาน่ากินไหมคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ แกงอ่อมไก่ใส่ฟักทองอ่อนของแม่เอ๋นะ ใส่ใบชะพูด้วยเนาะ วิธีทำก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปของพวกเราแม่เอ๋ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องครัวแม่เอ๋เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แม่เอ๋ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ